10 บทเรียนของวัยเก๋าที่เข้าใจเมื่ออายุมากขึ้น 1. เวลาของชีวิตลดลงทุกวันทุก 1 นาทีที่หายไปคือ 60 วินาทีที่ความสุข ลดลง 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 2. ความสุขไม่ได้เกิดจากมีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่พอเมื่อไหร่ต่างหากครับ 3. มีพบ มีพราก มีจาก มีลา เป็นธรรมดาของชีวิตต้องเกิดขึ้นกับทุกคนบนโลกนี้ 4. บางสิ่งบางอย่างเราควบคุมมันไม่ได้ นั่นหมายความว่าสิ่งนั้นกำลังสอนเราให้รู้จักกับเรื่องของการปล่อย วาง 5. ใครจะอวดอะไร ใครจะมีอะไร ใครจะดี ใครจะเด่นมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา พื้นที่ของเขา แต่เราต้องรักษาใจของเราไม่ให้อิจฉาก็พอ 6. ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่าง และไม่มีใครกระจอกไปซะทุกเรื่อง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบหรือตัดสินคนอื่น 7. อย่าไปคิดไกล คิดเยอะเกินวันนี้ เพราะไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงไหม ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอครับ 8. เลิกคิดถึงเรื่องในอดีตได้แล้ว อยู่กับปัจจุบันอะไรผ่านไปแล้วก็ผ่านไป มันเรียกกลับมาไม่ได้ครับ อย่าเครียด อย่ากดดัน อย่ากังวลจนเกินไปในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง 9. หัดเข้าโครงการช่างหัวมันบ้างครับ เพราะไม่มีอะไรในชีวิตที่จะเป็นไปในทางที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอดหรอกครับ 10. เรามาตัวเปล่า ถ้าไปก็ไปตัวเปล่า ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ทำในสิ่งดีๆ ก็มีความสุขแล้วครับ ฝากไว้เพื่อปลุกไฟวัยเก๋านะครับ